นะครับ วิชาสุดท้ายแล้วของวันนี้นะครับ ก็หยิบหนังสือวิชาภาษาอังกฤษเคเวอร์เหมือนเดิมนะครับ สีม่วงเขียว เสร็จแล้วนักเรียนก็เปิดไปที่หน้า 34 นะครับ 34 หน้า 33ครูเติ้ลให้นักเรียนทำแล้ว ทีนี้หน้า 34 <coughs> มันจะเป็นการสนทนาระหว่างทอมกับแบม ทอมกับบอมนะครับ ขออภัย เห็นไหม Hello บอม Hello ทอม เห็นไหมเขาทักทายกัน ทีนี้ให้นักเรียนทำยังไง เขียนคำอ่านลงไปเลยครับ Hello บอม Hello ทอม เสร็จแล้วก็เขียนลงไป และก็จะมีให้ตอบ2ข้อ บอมทำอะไร ทอมทำอะไร มันมีไหมในประโยค ถ้ามีก็ตอบ yes he is ถ้าไม่มีก็ no he is หรือ he is not นะครับ ให้พวกเราตอบลงไป จะตอบ yes แปลว่ามี ตอบ no แปลว่าไม่มี ให้ดูในประโยคว่าเขาทำอะไรนะครับ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษให้ทำแบบฝึกหัดหน้า 34 2 ข้อ และให้เขียนคำอ่านของการสนทนา เพราะว่าเปิดเทอมครูเติ้ลจะให้นักเรียน2คนสมมุติคนหนึ่งเป็นทอม คนหนึ่งเป็นบอมนะครับ สนทนากันนะลองดู เพราะว่านักเรียนต้องกล้าแสดงออกพูดหน้าชั้นเรียนด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ให้ทำหน้า 34 <coughs> ด้านบนให้เขียนคำอ่าน ส่วนด้านล่างให้ตอบลงไปนะครับ เพราะว่าเปิดเทอมมาจากโควิดเราก็จะให้นักเรียนจับคู่กันสนทนาหน้าห้องวันนี้วิชาภาษาไทยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ